สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการตอกตะปูตัวสั้นๆเนี่ยนะครับ ปัญหาที่ทุกคนส่วนใหญ่จะเจอกันก็คือ เวลาเราจับตะปูนะครับ ผมมาตอกเนี่ยค้อนมันมักจะตีโดนนิ้วมือของเรานะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อน่ารำคาญมากๆเลยนะครับ เวลาเราจะตอกตะปูตัวสั้นๆเนี่ย เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมมีหลากหลายเทคนิคเกี่ยวกับการตอกตะปูตัวสั้นๆ ให้ไม่ต้องโดนนิ้วมือเจ็บนิ้วมืออีกต่อไปนะครับ มีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม วิธีการแรกนะครับ ถ้าใครมีคีมปากจิ้งจกแบบนี้ เราลองเอามานะครับ แล้วก็เอาตะปูเนี่ยมาใส่ที่ปลายปากคีมนะครับ แล้วก็จับตะปูไว้แบบนี้ เมื่อได้แล้วเราก็เอาค้อนมาตอกใส่เลยนะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้ครับผม วิธีที่สองนะครับ ผมจะใช้กระดาษแข็งที่เหลือทิ้ง เมื่อเราหาไม่ได้แล้วนะครับ เราก็เอาตะปูสั้นเนี่ยมากดใส่ที่ตรงริมริมกระดาษแบบนี้ แล้วก็นำตะปูไปตอกนะครับ เมื่อตะปูเข้าแล้วก็ดึงกระดาษออก วิธีที่สามนะครับ ใครมีหวีนะครับ ฟันถี่ๆหน่อย เราก็จะเอาตะปูเนี่ยมาเหน็บใส่ที่ร่องหวีแบบนี้ แล้วก็นำไปตอก วิธีการแบบนี้ก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งครับผม วิธีที่สี่นะครับ เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นที่เราได้กินหมดแล้วเหลือทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ได้มาแล้วเราก็จะมาทำการผ่าปลายให้เป็นง่ามเล็กๆนะครับ แล้วก็จะเอาตะปูสั้นเนี่ยมาเสียบใส่ง่ามไม้ลูกชิ้นแบบนี้ แล้วก็เอาค้อนมาตอกนะครับ ดึงไม้ออกแล้วก็ตอกตะปูให้มิดก็เรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นสี่เทคนิคไอเดียง่ายๆนะครับ ในการแก้ปัญหาการตอกตะปูสั้นแล้วชอบโดนนิ้วมือนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผม ใครมักเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองนำสี่เทคนิคนี้นะครับ อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาเราได้เลยนะครับผม ลองเอาไปใช้งานดูกันได้ คลิปนี้ผมก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ